ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษวันนี้ 3 คู่ สวัสดีกันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลนะครับผมก็มาจัดแนวทางคัดเน้นทั้งหมด 3 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย และใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้าบอกกันได้เลยนะครับ และใครที่ชื่นชอบนะผมก็กดติดตามกันไว้ และก็อยากเข้ากลุ่มกับเราทางเข้าดูหน้าช่องกันได้เลยนะ แล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับก็เปิดหัวไปที่บอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษก่อนเลยครับเป็นคู่เบอร์มิงแฮมครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของทางมิดเดิลสโบนั่นเองนะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันมานัดล่าสุดนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นมิดเดิลสโบที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องของปัจจุบันนี้แล้วนะผมทีมอย่างเบอร์มิงแฮมเองนะผมฟอร์มดูย่ำแย่อย่างมาก โดยการ 4 เกมหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครเลยแม้แต่นัดเดียวครับโดยการที่เสมอไป 1 และแพ้ไปถึง 3 ครับนัดล่าสุดก็บุกไปเยือนแพ้มิลวอลมา แล้วก็เล่นในบ้านครับก็แพ้นักบุญเซาท์แฮมป์ตันมานั่นเองนะครับกลับกันในเรื่องทีมเยือนแล้วถามว่าฟอร์มดูดีไหมสำหรับมิดเดิลสโบครับ5เกมหลังสุดชนะไป 3 ครับแพ้ไป 2 และ 2 นัดหลังสุดมาเนี่ยชนะ 2 นัดเลย โดยการที่ชนะนอริชซิตี้ครับแล้วก็บุกไปเยือนทางควีนสปาร์คเรนเจอร์ก็ชนะมาได้นะครับและมาดูในเรื่องของลำดับณปัจจุบันครับอย่างที่ผมบอกว่าทีมอย่างเบอร์มิงแฮมเองก็อยู่ลำดับที่ 21 เลยนะผมถ้าชนะนัดนี้ครับจะมีทั้งหมด 42 คะแนน จะโดดแซงขึ้นไปอยู่ลำดับที่ 17 เลยนะครับผมกลับกันกับในเรื่องของทางมิดเดิลสโบครับที่วันนี้ถ้าชนะไปนะครับผมก็จะมีแต้มเท่ากับเปสตันนะครับผมแต่ว่าถ้าให้มองเรื่องลูกได้เสียก็อาจจะสู้ไม่ได้ แต่ถ้าให้มองเรื่องมาตรฐานโดยรวมครับจาก 2 ทีมนี้ เปิด rate มาที่เสมอตัวครับโอ้โหเบาอีกแล้วนะครับผมมองว่าวันนี้มันแปลกๆมากเกินไปนะครับผมแต่ถ้าให้มองโดยรวมแล้ว จริง ๆ จาก 2 คู่นี้ครับมักจะมีเรื่องของการจบสกอร์ที่พอใช้ได้กันทั้งคู่ครับก็เลยมองว่าคู่นี้การที่เราจะลุ้นเชียร์สูงดูชิลที่สุดแหละครับผมวันนี้ขอมองไปที่ทางสกอร์สูงคู่เบอร์มิงแฮมได้เลยนะครับส่วนคู่ที่2ครับที่ผมจะจัดให้วันนี้ก็เป็นในเรื่องของไอ้เป็นใหญ่อาร์เซนอลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางปอร์โต้ก็เป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะนัดแรกนะครับผมก็เป็นปอร์โต้นะเฉือนชนะอาร์เซนอลไปได้1-0ครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องของนอนเองนะครับวันนี้บังคับชนะ 2 ประตูเพื่อจะผ่านเข้ารอบไปได้ แล้วก็ฟอร์มของอาร์เซนอลเองก็ต้องบอกว่าโดดเด่นอย่างมากครับนัดล่าสุดถึงจะแบบว่าโดยรวมอาจจะดูฝืดๆไปหน่อยนะผมแต่ก็ยังชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับก่อนหน้านั้นครับก็ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปถึง6-0แล้วก็ชนะนิวคาสเซิลไปถึง4-1ก็ถือว่าฟอร์มมาตรฐานของทางอาร์เซนอลดีมากๆเลยนะครับแต่กลับกันครับกับในเรื่องของทางปอร์โต้เองแล้วก็ฟอร์มมาตรฐานดีครับโดยการแข่งขันมา 6 เกมหลังสุดแล้วที่เขายังไม่แพ้ใครครับโดยการที่เสมอกับในเรื่องของกิลเวนเตอร์ทีมเดียวครับที่เหลือเขาชนะหมดเลยนะครับผมอาร์เซนอลก็เจอมาก็ผ่านไปได้ครับแล้วก็มองเรื่องตัวความพร้อมครับทางปอร์โต้เองนะผมขาดในเรื่องของเทเลมี่ตัวเดียวครับที่เหลือก็พร้อมหมดครับสำหรับในเรื่องตัวจริงนะกับการกับในเรื่องของทางอาร์เซนอลครับก็ขาดเหมือนเดิมครับโทมิยาสุกับในเรื่องของทิมเบอร์ที่ยังไม่พร้อมแต่ที่เหลือก็พร้อมครับแต่ถ้าให้มองในเรื่องของวันนี้แล้วจริงๆก็ต้องพูดถึงว่าอาร์เซนอลยังไงก็ต้องบังคับชนะเท่านั้นครับปอร์โต้เขาก็ไม่น่าจะเปิดเกมรุกสักเท่าไหร่น่าจะมาแบบรับจ๋าๆด้วยเพื่อแบบว่าหวังเสมอเพื่อจะผ่านเข้ารอบไปได้ แต่ถ้ามองจากคู่นี้แล้วนะผมก็ต้องพูดตามตรงว่าอาร์เซนอลนะครับผมบังคับชนะ 2 ประตูนั้นถึงจะได้ยิ้มหวานนะครับแต่ยิ้มก็ไม่ได้ยิ้มเต็มปากด้วยครับเพราะว่าเปิดมาถึงแบบว่า ชนะ2ประตูได้ยิ้มครึ่งหนึ่งมันก็ดูแบบเปิดมาเยอะไปหน่อยนะผมสำหรับทีมที่มันแบบว่าเข้ารอบมาลึกๆขนาดนี้แล้วก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของปอร์โต้เองในเรื่องเกมรับอะไรเงี้ยก็ถือว่าดูแน่นแต่ต้องมาเยือนที่เอมิเรตครับมันก็ต้องเป็นเรื่องยากอยู่แล้วที่ทางปอร์โต้จะรับไหวนะครับแต่บังคับชนะ2ประตูเลยเนี่ยผมก็แอบกลัวว่านอนจะจบแค่2ประตูแบบพอดีคำนะผมแต่มันก็อาจจะไม่ได้ยิ้มหวานเต็มปากแต่ถ้าให้น่าลุ้นจริงๆผมมองว่าการที่เราจะลุ้นแบบสกอร์ต่ำแบบชิวๆไปเลยเนี่ยแบบว่าปอร์โต้มารับจ๋าๆเนี่ยผมก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับที่อาร์เซนอลจะจบได้แค่ลูกเดียวนัดนี้ผมเลยมองว่าสกอร์ต่ำดูได้ลุ้นที่สุดเลยครับจิ้มไปที่ต่ำคู่อาร์เซนอลได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจะจัดให้ครับก็เป็นในเรื่องของบาร์เซโลนาครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนนาโปลีนั่นเองนะครับคู่นี้นัดแรกครับจบมาที่เสมอครับแต่ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของบาร์เซโลนาเองนัดล่าสุดก็โชว์ฟอร์มได้ดีครับก็ชนะมาโยก้ามาได้ก่อนหน้านั้นอาจจะเสมอบิลเบาครับหรือการที่เล่นในบ้านก็ชนะเกตาเฟ่ต้องบอกว่ามาตรฐานของทางบาร์เซโลนาในบ้านเนี่ยก็ถือว่าดูโดดเด่นครับ4เกมหลังสุดเนี่ยชนะไปถึง3ครับเสมอไป1นั่นเองนะกับกันกับในเรื่องทีมเยือนครับอย่างทางนาโปลีครับนัดล่าสุดก็เสมอกับโตริโนมาแต่ต้องบอกว่าเกมไปเยือนก็ยังดูฝืดๆอยู่ครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนชนะซาสซูโลมาก็จริงครับแบบขาดลอยก็จริงแต่ก่อนหน้านั้นน่ะไปเสมอกาเจลี่ครับไปแพ้เอซีมิลานหรือจะเป็นในเรื่องของการบุกไปเยือนลาซิโอก็จบได้แค่เสมอครับต้องบอกว่านาโปลีมีปัญหาเรื่องเกมไปเยือนครับแล้วเรื่องตัวความพร้อมเองเนี่ยบาร์เซโลนาครับก็ยังขาดในเรื่องของฟลอรันตอเรสครับหรือจะเป็นลาฟินยาที่ยังไม่พร้อมครับแดนกลางครับก็จะไม่มีเปดี้ครับกาบี้หรือจะเป็นในเรื่องของแฟรงกี้เดยองครับแนวรับครับก็เบลเด้ก็ยังไม่พร้อมนะหรือจะเป็นมาคอสลองโซ่ก็ถือว่าขาดตัวนักเตะเยอะมากๆครับแต่ในเรื่องของเจ้าฟิลิกเองหรือจะเป็นในเรื่องของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็พร้อมครับกับการกับในเรื่องของนาโปลีครับที่ไม่พร้อมก็จะมีเรื่องของแดนกลางตัวเดียวครับอย่างมิเกลยาคุเด้นะครับผมที่ยังไม่พร้อมแต่ที่เหลือพร้อมหมดครับแต่ต้องบอกว่ามาตรฐานโดยรวมจริงแล้วก็ต้องพูดตามตรงในเรื่องของประสบการณ์หรือเรื่องเกมในบ้านยังไงก็ต้องพูดตามตรงว่าบาร์ซ่าดูเหนือกว่าครับและวันนี้ขอเพียงแค่ชนะ1ประตูครับทุกอย่างมาดูสดใสครับนัดนี้ขอมองไปที่ทางบาร์เซโลนาวันนี้จะคว้าชัยไปได้อย่างแน่นอนครับจิ้มไปที่บาร์เซโลนาได้เลยนะวันนี้ก็จับไปได้ทั้งหมด3คู่นะครับตัวแรกก็มองไปที่ทางสูงมิดเดิลสโบครับตัวที่2ครับมองไปที่ต่ำคู่อาร์เซนอลและตัวที่3ครับมองไปที่บาร์เซโลนานั่นเองใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะฮะและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์เข้าบอกกันได้เลยนะครับและใครที่อยากเข้ากลุ่มกับเราทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ